สวัสดีครับพบกับผม เอ ที ไอ แห่ง ซี โอ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปลดล็อกปืนจุดน็อกเอาท์สามร้อย ของ Professional Sniper นะครับ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกัน ลำดับขั้นตอนนะครับว่าสิ่งแรกต้องทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ My Agent นะครับผม แล้วเข้าไปที่ Assignment เพื่อดูว่าต้องทำอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะครับก็คือเนี่ยครับ ต้องปลดล็อกนะครับ Professional Unlock Assignment นะครับด้วยการซื้อปืน สิบเอ็ด กระบอกนะครับ อันดับต่อมาสักครู่นะครับ เนี่ยครับ Professional Assignment หนึ่ง ก็คือต้องทำเงื่อนไขตรงนี้ครับ ก็คือปลดล็อก Bronze Service Star Level สอง นะครับ ด้วยการใช้ Sniper Kill สิบ ตัวนะครับ แล้วก็วาง Laser Trip Mine นะครับ เป็นกับดักฆ่าให้ได้ ห้า ตัว เสร็จแล้วเนี่ยพอได้ตรงนี้แล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปก็คือ Professional Assignment ตัวที่สอง นะครับ ก็คือต้องเสร็จจาก Professional Assignment ตัวแรกก่อนนะครับ แล้วก็ Unlock Professional เงินนะครับ ในระดับ เจ็ด นะครับ ก็คือฆ่าไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ใช้ Sniper Kill ยี่สิบห้า Kill วาง เอ่อ Camera Con นะครับ เป็นกล้องนะครับ ให้ได้ ห้า ครั้งนะครับ อ่า เสร็จแล้วมาดูอันสุดท้ายกัน อันสุดท้ายนะครับ ค่อนข้างจะยากนะสำหรับผมเพราะว่าทำอยู่เป็นอาทิตย์ยังไม่ได้เลย เนี่ยครับ ก็คือกติกาก็คือต้องผ่าน Professional Assignment ตัวที่สองมานะครับ แล้วก็ ซื้อปืน สิบ ชนิดนะครับ แล้วก็ Unlock Professional Gold Service Star ที่ Level หนึ่งนะครับผม แล้วก็ใช้ Sniper Kill สองร้อย Kill นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ค่อนข้างจะจะยาก ผมแนะนำให้ไปเล่นในในด่าน Hot White นะครับ ซึ่งขับรถแล้วก็มันถึงจะปลดปลดได้ง่ายกว่าที่เราจะมาเล่นแบบ Team Deathmatch หรือ Conquest ก็คือ Unlock เอ่อ Tier Reputation นะครับ Reputation ก็คือค่าชื่อเสียงหรือว่าค่าเกียรติยศนะครับ ก็คือมันจะเป็นช่อง สี่ ช่อง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าช่อง สี่ ช่องนั้นมีไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็วาง Camera Con สิบห้า ครั้ง นี่คือนี่เลยนี่ยากสุดสำหรับผมก็คือ Marksman Con นะครับ ยิงในระยะ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ยิงแค่ครั้งเดียวเข้าหัวนะครับ ในระยะ สองร้อยห้าสิบ เมตร เป็นจำนวน สิบห้า ครั้ง ซึ่งผมก็ตอนนี้ขาดอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของเนื้อเกมกันดีกว่าว่าถ้าได้มาแล้วมันจะเจ๋งไหมนะครับผมลองอยู่ตรงจุดนี้ดูสิ
They got heli! Got this guy.
นี่ครับได้แล้วครับ
I got him!
อ่าตามเป้าหมายเลย
Be advised, suspects are taking territory.
เนี่ยครับได้แล้วครับน็อกเอาท์สามร้อยได้มาสมใจแล้ว
Gotcha.